สิบนิ้วพนมมือก้มกราบอันนี้มันหานิ้วเนาะ สิบนิ้วพนมมือก้มกราบ มื่อนี้ผมก็สิมาหาเพิง หามิ้มบ่ผิด เพราะว่ามีไทยบ้านร้องเรียนมาว่า เรามาหาเห็ด แล้วเราพอหางมิ้มเลยโทรหาผม ผมก็เลยต้องมานะท่านผู้ชม เพราะผมเป็นนายพรานแถบนี้ แถวนานาดนี้ผมเป็นนายพราน เจ้าจะได้หาเห็ดสะดวกขึ้นนะครับ มาเต็มรูปแบบเลยนี่ แต่งตัวเต็มยศเลย อย่ามันตอด นี่เขาเขาเขายางเขามาเลิกเติบเลยครับ ถ้าบ่ชำนาญทางอีหลีนี่ออกบ่ได้แท้ๆป่าแห่งนี้ อันนี้ไม่ใช่เครืออะไรนะ ไม่ใช่เครือเถาหลงนะ นี่ไม่ใช่เครือเขาหลง ถ้าข้ามเครือเขาหลงเหมือนอยู่ในป่าหิมพานต์แล้วคุณจะหลง อันนี้ไม่ใช่เครืออะไรเป็นเครือตดหมานะท่านผู้ชม เป็นเครือตดหมา เฮ้ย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  ผมย่างเข้ามาไกลเติบแล้ว อ้าวพี่ไซนอกบาทนี่พะนะวะลูกพี่ก็ได้ <laughs> พี่จำไม่ได้หรือบาทนี่ โอ้
ตรงที่แถวเลาะหัวเนี่ยหนึ่งอ่ะ
แถวเลาะหัวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปใกล้ๆลงจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เอาแล้วนะ ตอนนี้เราได้ยินเสียงจากนายพรานแล้วว่าเจอแล้ว ผมกำลังไปด้วยความเร็วสูง ร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับท่านผู้ชมผมไปตอนนี้ผมซิ่งเลยครับเนี่ย โอ้ผมข้ามเครือเถาหลงมาแล้ว พี่โต้ง อยู่ตรงนี้นะ เราได้ยินเสียงพี่โต้งแล้วนะ ไม่ใช่โต้งทูพีนะ โต้งดอนตาล เขา เขาบอกผมว่าเจอแล้ว ผมเลยต้องย่างมานะ เฮ้ยทำไมมันหกอย่างนี้ ใช่ละ โอ้เจอแล้วนะนี่คือนายพรานของเราไม่มีหลง ใช่ โอ้โหรังสวยมากเลย ดูนะ ท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นี่คือรังมิ้ม เราจะเอากันนะ เราก็จะทำการอูดมาแล้วนะท่านผู้ชม นี่คือเป็นของดีที่ผมพกมานะ การเอามิ้มนี่เขาต้องจุดธูปด้วยพี่น้อง จุดธูปเพื่อยัง เพื่อบูชาเว้ยบ่แมนเพื่ออะไรเห็นมัน มันสีเมาควันนะครับมันสีเมาควัน นี่เป็นสูตรมาจากคนนี้ คนละ ตั้งใดกระบุง เราจะเอามาแล้ว ท่านผู้ชม เราจะค่อยๆเปิดมันนะ เนี่ยนะ โอ้รังสวยงามมากท่านผู้ชม รังมันจะปิดตานะ มันมีน้ำหวานเยอะอยู่ นี่นายพรานมาเจอ นี่นะครับลงควันมิมเนาะ ผมก็สิบอกไทยบนเล่าไปยังไงเพราะว่ามันเป็นคลิปแรกของผม ปกติแล้วแถวนานาดนี่ผมล่ามาหมดแล้วนะท่านผู้ชม รังมิมนี่ ปกติผมเป็นตากล้องให้เขา วันนี้ผมก็เลยต้องมาเอาเองนะ ครั้งแรกของผมนะท่านผู้ชมเนี่ย ผมไม่ใช่มืออาชีพนะ ผมเป็นมือสมัครเล่น เนี่ยแหละ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้ผมด้วย ผมจะได้มีเงินซื้อน้ำมันเติมมาเอาหางมิมนะ <laughs> นี่นะท่านผู้ชมมันกำลังเมาแล้ว มันกำลังเมาควันแล้วท่านผู้ชม ผมก็เสียวๆอยู่นะ ตอนนี้ มันกำลังเมาแล้ว โอ้โหมันเมาแล้วโอ้โหมันบินมาใกล้ปากผม ตัดแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องปากกลางปากไปนี่ก่อนเพื่อความ เนี่ยท่านผู้ชม ตัดไหนก่อนดีวะ ทำไมมันเยอะจังเลยวะเฮ้ย ได้นะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชม มันเป็นรังมิ้มที่ ไม่ต้องกลัว อยู่กับผม นี่ยังไงท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้โหรังมันเนี่ย อืม นี่นะ เห็นไหมเฮ้ ผมก็จะปิดตาอันหล่อๆของผมไว้นะเพราะผมกลัวมันตอดเอ้ยไม่ใช่ กลัวมันสะกิดผม มันทำไมมันไม่ออกวะ
เขี่ยเลย
นายพรานบอกว่าเขี่ยเลยนะ มันก็ต้องเขี่ยแหละท่านผู้ชมเพราะผมเป็นนายพรานไง ผมต้องไม่ย้านนะ อืม รังสวยงามมากนะท่านผู้ชม รังสวยอยู่นะ ปิดตาด้วยน้ำผึ้งเยอะ ไปเราไปกันแล้ว สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ท่านผู้ชม ผม ผ่านที่แห่งนานาด